เอาซิพี่ลำเพลินนี่เอาทุกดอกทุกคน คือแบบ ตายสิจ้าด้วยชิปคู่แบบปุ๋มใดๆแล้วพี่ลำเพลิน คอนเมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้าง ก่อนที่จะเอาเรียกน้องขึ้นมาขึ้นคอนเสิร์ต พี่ลำเพลินบอกว่ายังมีอีกคู่หนึ่ง คือน้องชายที่ผมรัก ผมรักทุกคน น้องชายที่ผมรัก กับคนรักของเขา เอาสิ ตายเลยจ้า ตายกันเป็นแถบแถบตายกันเป็นระนาวนอนตายเรี่ยราด ทุกคนดูสิพี่ลำเพลินพูดน่ะ น้องชายเขากับคนรักของเขา ตายเลยจ้ะ ตั้งแต่นั่งจีบกันอยู่ข้างสนามแล้วนะเนี่ย ใดๆแล้วร้องเพลงก็ยังแบบ อืม นั่นแหละ โอ๊ย ไม่อยากจะพูดถึงคอนเมื่อคืนนี้บอกเลย ทุกคนห้ามพลาด ห้ามพลาด คือแล้วคนโก้เขาสไตล์แบบ นั่นแหละ แล้วก็กอดคอเลยสิครับ ขึ้นเพลงแรก คือย้ำเข้าไปอีก โอ้ยน่ารักมาก เมื่อคืนนี้น่ารักมากบอกเลย ทุกคน
นะครับผมทุกคนเป็นน้องที่ผมรักหมดวันนี้ ในวันที่เราเติบโตครับเฮากับอยากส่วนอยากส่วนน้องนะครับ มาเอาบุญน้ำกันนะครับ ผมและคิดว่าพวกเขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับ ผม
ครับ
น้องชายกับ
ใช่เหรอ
กับคนรักของเขาก็แล้วกันนะครับ ผม วันนี้ครับ ผมพาพวกเขามาร้องเพลง ให้ทุกคนได้ฟังกันวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นุกปายครับผม
ให้เจ้าไปกับคนที่เขาพร้อมกว่าอย่าเสียเวลา ให้เธอไปซะ หนึ่งผลงานเพลงจากนพดลครับร้องได้ช่วยร้องครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยกันเออ
บ่เป็นหยังอ้ายหูโตดี อ้ายคนนี้มันเบิดความหมายแล้ว หัวเจ้าต้องการอีหยังคนดี อ้ายคนนี้ก็พร้อมสิลีจางให้เจ้าไปกับคนที่เขาพร้อมกว่าอย่าเสียเวลา ให้เธอไปซะ
เอามา
อ้ายพามาได้ครึ่งทางมาส่งเจ้าได้สักนี้ เบิดแห้งเบิดแล้วอีหลีขอให้เจ้าโชคดีให้เขาพาเจ้าไปเดินนะ
เดี๋ยวร้องช่วยกันดังๆนะฮะ